ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมช่องเว็บเกมมิ่ง ROBLOX นะวันนี้ผมจะมา รีวิว Kumonga ที่ remodel มาใน Kaiju Universe นะแล้วก็ เอ่อใน Kaiju Universe เขาก็ได้อัปเดตมีเป็นฮาโลวีนนะครับ โอเคนะ ก็ ซึ่ง เอ่อราคาผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมซื้อตั้งแต่แรกแล้วก็ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ช่องเว็บเกมมิ่ง ROBLOX ด้วยนะครับไปเริ่มกันเลย นี่คือแอนิเมชันอยู่นิ่งๆครับ โมเดลก็น่ากลัวมากนะครับ สวยกว่าเดิมเยอะนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็แอนิเมชันในการเดินจะประมาณนี้นะครับ เอ้ยอันนี้ อันนี้เดินนะครับ อันนี้เดิน อันนี้วิ่งนะครับ โอเคนะครับแอนิเมชันในการว่ายน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค น้ำก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ เป็นน้ำเลือด น่ากลัวมากคุณผู้ชม อ่าติดติด โอเคนะครับ อันนี้คือ skill แรกนะครับ เป็นการเอาสองเอา เอ่อขาข้างหน้าครับ กลับนะอ่ะ skill ที่สองเป็นการกระโดด พุ่งไปครับ ไม่ใช่กระโดดหรอกครับ แต่เป็นการพุ่งไป ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ skill ที่สามเป็นการกระโดดครับ อืม กระโดดนี้เลย นี่ครับ skill ที่สามจะประมาณนี้ ไกลมากนะครับท่านผู้ชม skill ที่สี่เป็นเดรสนะครับ การปล่อยใยนะครับ ยู อาร์ นะครับ เป็นการร้อง ยูที่ T ยู ที ก็เป็นการร้องครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ช่อง Babe Gaming ROBLOX ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย